สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ คนหล่อตื่นแล้วก็ยิ้ม ยิ้ม เกียวครับ เกียว สวัสดีครับ ป้าไม่อยู่ ป้าไปส่งพี่นาริตะ กับพ่อไปขึ้นเครื่อง คุณลุงก็ไปส่งทรงสี โตเกียวอยู่กับยายแอ๋วสองคนครับ มาหน่อย หน่อย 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 คนหล่อตื่นมาแล้วก็ยิ้มพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่แอ๋วแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ คลิปหน้าพ้อกับยายแอ๋วใหม่จ้า กับคนหล่อใหม่จ้า
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ